วิ่งอย่าหยุดอย่าหยุดไม่ไม่ไม่อย่าหยุดไม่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  โดด วิ่งโดด โดดดิ วิ่งอ้าว คือจอยจะหลุดมือแล้วจอยจะหลุดมือแล้วจอยจะหลุดมือแล้ว เรามาต่อกัน part สี่กันเลยนะไม่รู้จะเจออะไรอีกหลังจากหนี หนีแล้วหนีอีก ต่อไปจะหนีอะไรอีกมันหนีอย่างเดียวนี่หวะหนีอะไรขนาดนั้นเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเราวิ่งดิ เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยไปไหนไปไหนขึ้นมาทางนี้ไปทางนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเซเซไม่ไม่ไม่ no no เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นลื่น เฮ้ยเฮ้ย จะเจออะไรเนี่ยเอาขึ้นสิ ซาวซาวซาวเท่มากเลยอะ นี่คือเปิดหูฟังสุดเลยเนี่ย แทบจะว้าอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะโอ้ยเรือเหรอเรากำลังจะขึ้นไปข้างบนเรือเหรอ หรือยังไงเนี่ย เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยกี่โมงแล้ว <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เราอยู่ในเรือกันเหรอ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โหปีนสูงเหลือเกิน พวกนั้นคือไอ้พวกลุงป้าทั้งหลายใช่ไหมเนี่ย ไปไกลเหลือเกิน ขึ้นยังไม่เสร็จอีกแล้วลูก สวัสดีนกน้อย สวัสดีสวัสดี <laughs> เฮ้ยฉากสวยมากเลยชอบชอบ ไปดิเออ เฮ้ยอะ เฮ้ยใส่หน้ากากด้วย เฮ้ยมีรอยเท้าแบบมีน้ำติดเท้ามาด้วยอะเท่ เฮ้ยฉากนี้เท่ฉากนี้เท่ เฮ้ยดูทางดูทางมัวแต่ดูคนเกือบแล้วเมื่อกี้ เดวเดยู ไม่เห็นฉันละสิ เฮ้ยอย่าโดดเองเลย เจ็บไหมล่ะลูก เฮ้ยทำไมชอบให้มาเดินทางอย่างนี้จังเลยอะ จำได้ว่าเล่นแล้วนี่คือตกไปหลายทีมากนะแบบควบคุมทางไม่ได้ เฮ้ยใจเย็น เฮ้ย จะโดนจับไหมเนี่ย เฮ้ยไม่เห็น มันเป็นพวกประมูลหรืออุ้ย เฮ้ยนั่นมันผู้หญิงที่อยู่ในฝันนี่หว่า หวัดดี แม่ใช่แม่ไหม <laughs> ไม่ใช่ ไปไปไป โอ้ยฉากอย่างเท่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบแล้วเมื่อกี้ ไปได้ยัง ดูไม่ออกเลยเออนี่ไงนี่ไงอ๋อ อู้ เฮ้ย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  เดี๋ยวขอไปดูตรงนู้นก่อน มีอะไรให้เอาไหม ไม่น่ามี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยมันเป็นโรงอาหารอย่างนี้ปะเข้าแถวกินอาหารกัน มันน่าจะทำเป็นแบบกำลังกินเด็กอยู่อะไรเงี้ยเหมือนการ์ตูนอนิเมะเรื่องหนึ่งอะที่มันจับเด็กมาเลี้ยงแล้วก็กินอาหาร เฮ้ย นี่ฉันต้องผ่านไปใช่ไหมมีของไหมไม่มี คือปลอดภัยใช่ไหม เฮ้ยชิป อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันยังขึ้นมาอีกอ้าตายแล้วหนีอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเออ ไปไหนอะ อ๋อไปทางนี้ ขึ้นไป โยกสิลูก ไม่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  เอ้ย ไม่มีสติทำอะไรแล้ว วิ่งก่อนเลยแล้วกัน ไปเลยไปเลยไปเลยรออะไรเลยเฮ้ยน้องน้องน้องไปด้วย อุ้ย ลากออกลากออก มาทางนี้มาทางนี้ ลากเข้าลากเข้า ปิดทางไว้ก่อนปิดทางไว้ โอ้ น้องกอดก่อนเลย เมื่อกี้คือแบบ เมื่อกี้คือเหนื่อยมาก ให้ไปทางไหนเนี่ย ให้ขึ้นไปข้างบนเหรอ หรืออย่าบอกนะต้องออกไปอีก <laughs> นี่ต้องออกไปจริงใช่ไหมเนี่ย ต้องขึ้นโต๊ะไปปะ เฮ้ยดูดิ มีรูปเราอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นปะ เฮ้ยไม่ใช่มาทางนี้เหรอ ไปทางไหนอะ อู้ ชนชน เอาแล้วให้ไปทางไหนอะเออเอาเรียบร้อย เอาโดนกินไปด้วย <laughs> อุ้ย อุ้ยชนชนอ่ะ อู้หูอันนี้เห็นจะๆว่าเอาเข้าปากไปอย่างอร่อยอร่อย ผ่านเถอะ อู้ โหนี่อย่าบอกนะว่าเป็นโรงอาหารแบบ ยาวๆเลย เออ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค เดี๋ยวรอมันเอียงมาอีกทาง <laughs> อีกทีหนึ่งก่อนนะ หนึ่ง สอง ฮู้ โอ้โห โอ้โห แต่หน้าตาพวกมันนี่เหมือนกันเลยนะ ดูซิว่ามีอะไรให้ ทุบให้โยนไหม เหมือนจะไม่มี ไป <laughs> ทางมันจะโล่งได้ตลอดได้ยังไงล่ะ <laughs> อ้าว ไปไหนต่อไม่ได้แล้ว ฉันต้องข้ามไปฝั่งโน้นสินะ เฮ้ย เฮ้ย มันเห็น อ้าว เฮ้ย เฮ้ย โดนเยี่ยม อ้าว โหย นี่มัน หนีตายพวกกินเนื้อนี่ว่ะ เฮ้ย มันเห็นเหรอ เพราะฉะนั้นวิ่ง เฮ้ยเฮ้ย โอเคโดดเหยียบมันไปเลย วิ่งอ้าว เฮ้ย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  เฮ้ยไปแล้ว สไลด์หลบ ปลดล็อกความสำเร็จ นี่ผ่านแล้วใช่ไหม ผ่านยัง ยังไม่ผ่าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีที่แอบไหม มีที่แอบไหม มีที่แอบไหม เฮ้ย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  เฮ้ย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  ป้า ป้ายังไม่กลับไปอีกเหรอป้า ตั้งแต่ part นู้นแล้วนะป้า เฮ้ยมีกระจกด้วยอ่ะ โยนอะไรให้มันแตกได้ไหม หยิบดิ โยน เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวสิ หยิบเฉยๆจะหยิบเฉยๆ หยิบ หยิบ <laughs> เออ หยิบมา เฮ้ย เอา นี่โยนเล่นๆนะ <laughs> โยนเล่นๆไปได้จริงเหรอ เฮ้ย เอาไปไม่ได้ โอ้โห แล้วตุ๊กตาฉัน ก็จะผ่านด่านนี้ได้ ก็จะเอาตุ๊กตา เดี๋ยวเดี๋ยวจะถือทำไม โอ้ยอ๋อ อ่าดีมาก โอ้โหฉากนี้มัน โคตรสยอง เอออย่าลื่น เออไม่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  ไม่อยากเริ่มใหม่ <laughs> ลงหาที่หลบอีกแน่เลยถ้าลงไปเนี่ย อ๋อไม่มีเสียงอะไรตามมา <laughs> เอาน้องไม่อยู่แถวนี้เหรอ น้องอยู่ไหนได้ยินแต่เสียง ฉันต้องหนีตายอีกแล้วใช่ไหม โอ้ยชิบโอ้ย <laughs> วิ่งอย่างเดียวจ้าวิ่ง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 อ้า โดด วิ่ง วิ่งไป วิ่งไป วิ่งอย่าหยุดอย่าหยุดไม่ไม่ไม่อย่าหยุดไม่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  โดด วิ่งโดด โดดดิ วิ่งอ้าว คือจอยจะหลุดมือแล้วจอยจะหลุดมือแล้วจอยจะหลุดมือแล้ว อ้าวมีที่จุดไฟจุดก่อน โอ้ โอ้ ผ่านไหม ยังไม่ผ่าน <laughs> ต้องวิ่งเองวะเนี่ย อ๋อหิวข้าว โอ้ โอ้ อุ้ยน้องเหลือฮอทดอกไว้ให้ เฮ้ย ซึ้งเลยอ่ะ ขอบคุณนะ เอากินไม่ได้เหรอ เอาจิบเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เอาแล้วแบบนี้น้องจะรักไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่นะฮอทดอกอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปฆ่าน้องทำไม เฮ้ย เฮ้ย ต้องไปด้วยหรือต้องแอบวะ ขอย้อนแป๊บหนึ่ง อืม อ่ะจะวางทำไมล่ะให้โยน <laughs> โอเค ลุ้นแทบตาย โอเค เจอกันใหม่ part หน้า